วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนต้องลงทะเบียน เงินดิจิทัล ด้วยไหม ถึงจะมีโอกาสได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตล่าสุดคลังยืนยันไม่ต้อง เพราะใช้ฐานข้อมูลเดิมที่มีอยู่แล้ว แจกเงินดิจิทัลได้เลย นายเผ่าภูมิ รจนสกุลรอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึง ความคืบหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่า มีความเป็นไปได้อย่างสูงที่จะแจกให้กับกลุ่มเปราะบางกลุ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวนกว่า 14 ล้านคน ก่อนในช่วงเดือนกันยายน 67 พร้อมกับ ยืนยันว่า กลุ่มบัตร สวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนไม่ต้องลงทะเบียน ดิจิทัล 10,000 บาท ใหม่ทั้งหมดเพราะมีฐานข้อมูลเดิมอยู่แล้ว ก็จะใช้ฐาน ข้อมูลที่มีอยู่ในการแจกเงินดิจิทัล ได้เลย นายเผ่าภูมิระบุ โครงการแจกเงินดิจิทัลเป็นโครงการขนาดใหญ่ หากจะมีการ ปรับเงื่อนไขที่ต้องทำให้สอดคล้องและตรงกับสถานการณ์มากขึ้นถ้า สามารถกระตุ้นอะไรได้ ก่อนก็จะทำก่อนดังนั้นสามารถ อาจจะปรับเปลี่ยน เงื่อนไขของโครงการเพื่อให้สะท้อนกับภาวะเศรษฐกิจ สะท้อนความ จำเป็นของกลุ่มเป้าหมาย ให้มากขึ้นดังนั้นจึงอยากให้รอความชัดเจน จากการแถลงนโยบายน่าจะเหมาะสมกว่า มีความเป็นไปได้สูงที่จะแจกเงินดิจิทัลให้กลุ่มเปราะบาง คนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ซึ่งขณะนี้เรา รายละเอียดยังอยู่ระหว่างการ พิจารณาอยากให้รอความชัดเจนจากการแถลงนโยบายของรัฐบาล ก่อนนายเผ่าภูมิกล่าว สำหรับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือกลุ่ม เปราะบางนั้น นายเผ่าภูมิยืนยันว่าในไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นคนละมาตรการวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจคนละแบบกันสรุปให้เข้าใจง่ายก็คือโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้มีสิทธิ์ยังจะได้รับสวัสดิการตามปกติเช่นเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงต่ออย่างใด แต่ในอนาคตถ้ารัฐบาลมีงบประมาณเพิ่มขึ้น หรือประชาชนลำบากขึ้น อาจจะมีการเพิ่มสวัสดิการขึ้นเรื่อยๆ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ